วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
พาคุณผู้ชมฮะข้ามฟากครับมาที่ลูกทุ่งหนุ่มสุดฮอตคนนี้ดีกว่านะครับกานต์ ทศนะนั่นเองฮะเจ้าของเพลงฮิตคาถาขุนแผนครับตอนนี้ยอดวิวเนี่ยปาเข้าไป
อืม
หกสิบห้า ล้านวิวแล้วดังมากจริงเปิดปุ๊บร้องได้ปั๊บอัพเพลงมา
สิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่น่ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
ปังจริงๆฮะคุณผู้ช่มฮะคาถาขุนแผนงานนี้ฮะจากกานต์
นี
ทศนะครับผมบอกเลยครับเขาแต่งเพลงนี้ขึ้นมาด้วยความศรัทธาครับแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้ครับงานนี้นะฮะประกอบกับความศรัทธาของเขาที่มีต่อบารมีหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทครับ
ค่ะ อืม ใช
ทำให้เพลงนี้มัน่ปังมากๆตอนนี้งานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตแน่นแบบจัดเต็มจริงๆแต่ถึงแม้งานจะแน่นขนาดไหนครับงานราษฎร์นะเขาก็ไม่เว้นครับเพราะว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่เขาก็ไปร่วมร้องเพลงนะฮะช่วยเหลือคนตาบอดหารายได้อยู่เสมอครับแต่ว่าไปทำแบบนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาเพราะคนบอกบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้สร้างภาพหรือเปล่างานนี้น้องกานต์บอกเลยนะครับว่าสร้างภาพยังดีกว่าไม่มีภาพให้สร้างครับ
อื ม
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้โลกมีคนรักคนเมตตา
เขาว่าเราสร้างภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าทำดีแล้วจะเอามาลงทำไมคือผมมองว่ายิ่งเราทำดีเรายิ่งต้องถ่ายแล้วเรายิ่งต้องเอาลงเพราะมันคือความดีที่คนอื่นๆเนี่ยพอได้มาเห็นเยาวชนได้มาเห็นเยาวชนก็น่าจะต้องเอามาเป็นแบบเส้นทางที่ที่ต้องทำนะถามว่าท้อไหมก็มีมีบ้างมีฉุกคิดขึ้นมาบ้างเอ๊ะว่าทำไมเขาต้องมาว่าเราแต่ส่วนใหญ่ผมมองว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาชื่นชมเขาชื่นชมแล้วก็พร้อมให้กำลังใจผมมองว่า สิ่งเล็กๆพวกนี้เราไม่เอามาใส่ใจดีกว่ามองข้ามได้ทำต่อไปครับ
เยี่ยมไปเลยครับน้องกานต์ครับบอกได้คำเดียวนะฮะถ้าเกิดน้องกานต์จะสร้างภาพแล้วมันดีแบบนี้อยากเชิญชวนทุกคนออกมาสร้างภาพกันเยอะๆนะครับนะหาภาพให้สร้างแล้วกัน
อืม ถูกต้อง เออถ้าสร้างภาพแล้วเป็นเรื่องดีๆ
นะ
ก็ทำไปเถอะเนอะ
เออ